อุ้ยโอเคมาพากใหม่ โอ้ ตะกี้อะไรนะไอ้นี่เวลาหมดไม่รู้ตัว นะ เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังเพราะว่าอันนี้เกมจบพอดีไงแต่ว่า ขาดเวลาการอ่านด้วยผู้ชมฟังนะ ก็นาโนโนะตัดสินใจจะใช้ชีวิตในฐานะนารุโตะต่อไปอ๋อไม่เป็นนารุโนะแล้ว โดยไม่คืนร่างเป็นผู้หญิงและอาศัยอยู่ที่บ้านพักอากาศ ของคิบะบนเขาซึ่งทำให้ชิกามารุ ผู้ยุ่งกับงานหา ทาง ปลีกตัวมาหาไม่ได้ นารุโตะเริ่มทำไร่เพื่อทำรายได้ไปช่วยเสริมในงานของคิบะทั้งๆที่คิบะบอกว่ามันมากจนเกินพอและสำหรับในใช้ทุกวัน หลังจากนั้น2คนถึง3ปีเมื่อพวกเขาตั้งตัวได้แล้วทั้งคู่จึงรับเด็กจาก โรงเลี้ยงกำพร้ามาเลี้ยง1คน พวกเขาส่งเด็กคนนี้เรียนถึงปริญญาเอกไม่ทันจะได้เห็นลูก สะใภ้ตัวเองทั้งคู่ก็ไม่อาจ ต้าน ทางกฎโลก สังขารดับไปอย่างสงบใน หมู่แมกไม้ โอ้โห แบบ อันนี้มัน อนาคต ไม่น่าเลือกคิบะเลยอยู่มาก็จนใช้เงินใช้งานเลยวะ ไม่คบกับใครก็คงจะดีใช่ไหม โอเค โอเคครับก็ นี่ไง อ๋อนี่ชื่อเกมมันเปลี่ยนแล้วนี่ว่ะ ก็นะ เดี๋ยวมาเล่นต่อหรือเปล่านะ โอเคนี่อันนี้ชื่อนะครับเดี๋ยวส่งอันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคือการจบเกมนี่ก็เป็น2ภาคนะครับสองภาคที่เล่นจบอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่านะมันนิดเดียวเอง ก็ภาคที่แล้วยังเล่นยังเกือบจะจบ ก็เป็นเรื่องร้ายอุ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย